จักรแลน
ตอนนี้ครับทุกคน ตอนนี้มาถึงบ้านแล้ว ใครก็มานั่ง อยู่นะ
เอาของขึ้นบ้านเองมา
เอาของขึ้นบ้านก่อน
นักเรียนมึงอ่ะ
เอาหิ้วขึ้นไป ตามไปวางบันได
เป็นไงลูกชาย
โอ้ยน้องปีไปนั่นพัดลมน้อย
ไปชาร์จก่อน
มันอะไรกันวะ เขย่ากระดิ่ง ไอ้พี่ก็มอง
มองละ
มองโทรศัพท์ดิ
ไม่ได้มองโทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่
เอาโต๊ะมานั่ง
โอ้โห มาไกวดิ
ก็นั่งตรงนั้นแหละ
ลาใครมาก็มี ควายเลยเนาะนั่งอย่างเดียว
มึงอะนะ อย่ามาโทษอะไรกูนี่กูใช้มึงไปน้อง โอ้โหไอ้อะไรมันรวมกันวะ
มีกระติดรถอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเรารอให้ดับรถ
เอาไปนะไปนะ
จะดับทักที จะดับทักที
เอ๊ะ เอ๊ะ
จะได้ดับทักที จะจริงจ้าจะดับทักที
หลงวัดมาแล้ว ใจจัง
เสื้อโคตรใหม่อะครับดู เสื้อ รอให้ดับก่อนครับ จะดับสักที
ใส่
Stop ได้แล้ว ลุงรู้ stop ยังไง แค่กดนี้
น้ำแอร์ไว้ย้อยมา
นะ
นะ
ไม่ยำยังไม่ฉ่ำดีเลย
ไม่ทำ
ฮะ
ไม่ทำ
ไอ้เจี๊ยบคนนี้
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
มันเอาอะไรกันมันนั่นน่ะ